จัดการปัญหาสิวที่คางให้หน้ากลับมาใสเหมือนเดิม ดูแลหน้ากากอนามัยให้สะอาด ใครที่ใช้แบบผ้านะคะ ก็ควรจะซักให้บ่อยนะคะ ไม่ใส่ซ้ำหรือว่าคนไหนที่ใส่แบบหน้ากากที่เป็นแบบกระดาษนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือควรเปลี่ยนทุกวัน มีช่วงเวลาที่ถอดหน้ากากอนามัยบ้างนะคะ หากคุณไม่ได้อยู่ในที่ชุมชนนะคะ คุณอาจจะไม่จำเป็นจะต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา ลดการแต่งหน้าลงนะคะ บริเวณที่สัมผัสกับหน้ากากอนามัย อย่างเช่นช่วงริมฝีปากเนี้ยคุณอาจจะลดการแต่งหน้าล้างหน้าให้สะอาดสำคัญมากค่ะ การล้างหน้าด้วยครีมล้างหน้าหรือเจลล้างหน้านะคะ เพื่อให้ผิวหน้าของคุณสะอาดยิ่งขึ้นนะคะ เลือกผลิตภัณฑ์ดีๆนะที่ไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุงผิวออยล์บำรุงผิวที่จะช่วยนะคะ ในเรื่องของลดการอักเสบของสิวนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องของรอยดำรอยแดงของสิว ว่าช่วงนี้เราเลี่ยงการใส่หน้ากากอนามัยไม่ได้นะคะ แต่หากคุณดูแลผิวหน้าให้ดีล้างทำความสะอาดให้ดีนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องสำอางหรือว่าครีมที่เหมาะกับตัวเองนะคะ เชื่อว่าผิวก็จะกลับมาใสเหมือนเดิมได้ค่ะ